สวัสดีค่ะร้านเจ๊โหดการเกษตรค่ะวันนี้เราจะมา test ทดสอบด้ามพ่นยาเทอร์โบอิตาลีสีทองคำนะคะรุ่นใหม่นะคะจะให้แผ่นไป2แผ่นนะคะแผ่นเล็กสำหรับเครื่องพ่นยาสะพายหลังนะคะแผ่นใหญ่สำหรับปั๊ม3สูบนะคะ สำหรับปั๊ม3สูบแบบนู้นนะคะเครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซินก็ช่างนะคะใช้ได้หมดแต่เป็นปั๊ม3สูบ1นิ้วขึ้นไปนะคะเดี๋ยวเรามา test ทดสอบกับปั๊ม3สูบรูใหญ่ก่อนนะคะนี่ค่ะแผ่นรูใหญ่นะคะเดี๋ยวเรา test กับปั๊ม3สูบรูใหญ่นะคะเราจะให้ไป2แผ่น เตรียมเลยนี่นะคะสายพ่นยาเกษตรทั่วไปต้องใช้รูในข้างนอกมันจะเป็นเกลียวนอกนะคะให้หมุนใส่เกลียวใน เกลียวในอย่างนี้นะคะใครบอกหมุนไม่ได้ใช้ไม่ได้ก็ ซื้อไป กองขยะอยู่บ้านนั่นแหละ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามา test ทดสอบกับรูใหญ่นะคะถอด รูใหญ่นะคะใช้รูใหญ่กับปั๊ม3สูบ เอาลูกยางออก ใส่แผ่นไหมไม่ต้อง รูเล็กสำหรับเครื่องพ่นยานะคะโอเค รูใหญ่นะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบหมุนให้เขาเห็นนะ นี่นะคะเปลี่ยนเป็นรูใหญ่ ให้แล้วนะคะมาเทสทดสอบกัน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ร้านเจ๊โหดการเกษตรด้วยนะคะ ลองเทสทดสอบ ระยะไกลนะคะ นี่ค่ะ เจ๊ข้ามถนนมาถ่ายวิดีโอให้เลยนะคะ ทำประกันแล้วนะคะ นี่ค่ะหน้าร้านค่ะ ดูนะคะละออง ไปไกลกว่า15 เมตรแน่นอนค่ะ ดึงตลับเมตรนี้ ดึงให้ธงเหยียบไว้เร็วๆ ละอองฝอย ฟู ไกล ใช้ได้เลยค่ะ ดึงออกมาถนนนะ ดูค่ะ ดูค่ะระยะนะคะ เลนวายนะคะ ดูนะคะ ดูค่ะละอองไปนู่นค่ะเปียกไปนู่นเห็นไหมคะ เอาแบบเปียกๆดึงไปอีกหน่อยนึงเท่าที่มองเห็นละออง พอประมาณนั้นแหละ โอเค โอเค เห็นนะคะดูละอองนะคะเต็มหน้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูเสื้อเคเนี่ย ดึงแขนเสื้อดิ ให้แขนเสื้อแก นี่นะคะ ดูละอองนะคะ มาถึงแขนเสื้อเจ๊นะคะ ได้19 เมตรค่ะ 19 เมตรนะคะ ดูนะคะ ยังมาอีกนะคะละอองอ่ะ มาถึงหน้าเจ๊เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ 19 เมตรกว่าค่ะ รุ่นใหม่เราปรับให้ รูใหญ่ สั่งรูใหญ่มาให้นะคะ นี่ค่ะ ดูแขนเสื้อเจ๊นะคะ แขนเสื้อนะคะ เอาลองรูปดิรูปแขนเสื้อดิ เนี่ยค่ะ น้ำจริงๆนะคะ 19 เมตร โอเค เดี๋ยวเอาวางไว้ ไปดับเครื่องเลย เต็มหน้าเจ๊ไปหมดแล้วนะคะ ตอนเนี้ย ละอองน้ำนะคะ ละอองน้ำ ด้ามพ่นยาเทอร์โบอิตาลีสีทองคำ3 ฟุตนะคะหมุนเข้าสายใช้เกลียวในนะคะ สายพ่นยาเกษตรทั่วไป หมุนเข้าได้เลยค่ะ ได้แน่นอนนะคะ ได้ชัวร์ดึงออกไปทางนู้นดิ นี่นะคะ สายพ่นยาเกษตรได้ชัวร์ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ร้านเจ๊โหดการเกษตรด้วยนะคะ